เมื่อลูกของเราเนี่ยเขาโตพอที่จะรู้เรื่องแล้วนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านเลยค่ะจะต้องเจอ นั่นก็คือ ลูกร้องกรี๊ด ร้องโวยวายเวลาที่เขาเนี่ยไม่ได้ดังใจ คุณพ่อคุณแม่มักจะใช้วิธีการรุนแรงกลับกับลูก ไม่ว่าจะดุเสียงดัง ตะคอกเสียงใส่ลูก หรือลงโทษลูกนะคะ Kids Family ได้รวบรวม เจ็ด ขั้นตอนที่หมอและนักวิชาการเด็กแนะนำมาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ
อ่าร้องไห้ทำไมบอกก่อน
หนึ่ง ห้ามตามใจหรือต่อรองลูก เด็กเขาจะเรียนรู้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันได้ผล เขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องให้ลูกของเราได้เรียนรู้ว่าจะไม่มีการตามใจหรือต่อรองในช่วงเวลาที่เขาเป็นแบบนี้ค่ะ